ข้อ 13 นะคะ เป็นการซื้อขนมปังลูกเกดกับขนมปังไส้ครีมนะคะ ราคาแตกต่างกัน ซื้อมาทั้งหมด 2 ชนิด โดยเงื่อนไขคือซื้อลูกเกดนะคะ มากกว่าครีมอยู่ 2 ชิ้น แล้วจ่ายเงินรวมกันทั้งหมด 296 บาท แล้วก็ถามว่าซื้อขนมปังไส้ครีมมากี่ชิ้น เพราะนั้นคำตอบไม่หนีจาก 4 ตัวเลือกค่ะ ถ้ามันมี 4 ตัวเลือก เพราะนั้นครีมมีสิทธิ์เป็น 14 15 16 17 เวลานักเรียนเจอโจทย์คณิตศาสตร์นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจ จะใช้สูตรไหนจะทำยังไง เบื้องต้นเอาแบบสัญชาตญาณธรรมดาก่อน ลองเอาตัวเลือกที่มีไปแทนค่ากับเงื่อนไขของโจทย์ ถ้ามันสอดคล้องตามเงื่อนไขของโจทย์ทั้งหมดตอบข้อนั้นเลยค่ะลูก วิธีแรกครูขอเรียกว่าวิธีกำปั้นทุบดินแล้วกันเนาะ ตามสัญชาตญาณเลยนะคะ ลองนะคะ ลองซื้อนะคะ ครีม 14 ชิ้น ดังนั้นลูกเกดมันมากกว่าครีมเนี่ย ลูกเกดจะต้องซื้อเท่าไหร่คะ ซื้อลูกเกด 16 ชิ้น ทีนี้ลองมาคำนวณดูตามราคาที่เขาว่ามาตามเงื่อนไขนี้ ว่าจะจ่าย 296 บาทไหม ถ้าใช่ก็ตอบเลยค่ะ ข้อนี้ว่าซื้อครีมไส้ครีมมา 14 ชิ้น นะ ไส้ครีมนะคะ ครีม 14 ชิ้น ครีมราคาชิ้นละเท่าไหร่คะ ชิ้นละ 12 บาทนะคะ ครีม ต่อมา มาซื้อลูกเกด ลูกเกดเนี่ยซื้อ 16 ชิ้น ตามเงื่อนไขที่เราว่าว่าลูกเกดซื้อเกินครีม 2 ชิ้น ครีม 4 ลูกเกด 16 ราคาชิ้นละเท่าไหร่คะ 8 บาท แล้วมาดูนักเรียนคูณดูว่าได้ 296 บาทจริงไหม นักเรียนเอา 14 คูณ 12 ได้ 168 บาท บวกกับ 16 คูณ 8 นะคะ 16 คูณ 8 ได้ 128 นักเรียนบวกกันดูค่ะ 128 บวก 168 ได้ 296 สอดคล้องตามเงื่อนไขเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนิดซื้อขนมปังไส้ครีมมา 14 ชิ้นค่ะ อันนี้คือแบบสัญชาตญาณ เอาตัวเลือกลองแทนตามเงื่อนไขทุกเงื่อนไขในโจทย์ และสอดคล้องทั้งหมดตอบข้อนั้น วิธีการที่ 2 เอามาเขียนเป็นสมการ สิ่งที่โจทย์ถามกำหนดเป็นตัวแปรนะ อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะกำหนด ซื้อ ไส้ครีม x ชิ้น ดังนั้นจะซื้อลูกเกดกี่ชิ้นคะ ตามเงื่อนไขโจทย์คือลูกเกดมากกว่าครีมอยู่ 2 ชิ้น ดังนั้นนะคะลูกเกดก็ต้องเป็น x บวก 2 ชิ้น ใช่ไหม ทีนี้ค่ะ จ่ายเงินไปทั้งหมด 296 บาท นะคะก็จะได้เป็นยังไงคะ ไส้ครีมนะคะ ไส้ครีมราคา 12 บาท ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ x ชิ้นบวกนะคะเงินที่ต้องจ่ายไปนะคะเอาราคาต่อชิ้นคูณจำนวนชิ้นนะคะแล้วบวกกับลูกเกดชิ้นละกี่บาทคะ8 บาททั้งหมด x บวก2ชิ้นจ่ายเงินไปทั้งหมด296 บาท หน้าที่เราคือหาค่าตัวแปรค่ะ นะคะหาค่า x เพราะ x คือไส้ครีมที่โจทย์ถาม ก็ได้เป็น 12x บวก8แจกแจงเข้าไปในวงเล็บได้เป็น 8x บวก16เท่ากับ296 12x บวก 8x ได้ 20x บวก16เท่ากับ296ย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรค่ะแก้สมการธรรมดาเลขม.1 20x จากบวก16มาเป็นลบ296ลบ16เท่ากับ280หา x 20 คูณอยู่ย้ายไปหาร นะหาร20 0ตัด0 2 1เป็น2 2 1เป็น2 2 4เป็น8ดังนั้นจะได้ว่า x คือ14ทีนี้เรากำหนด x เป็นอะไรคะเรากำหนดเป็นซื้อไส้ครีมดังนั้นซื้อไส้ครีมกี่ชิ้นคะ14ชิ้นก็สอดคล้องกันทั้ง2วิธีนะไม่ว่าจะเป็นวิธีตามสัญชาตญาณปกติไล่ตามเงื่อนไขของโจทย์สอดคล้องทั้งหมดนะตอบข้อนั้นลองแต่ละข้อดูเผอิญว่าข้อนี้เราลองข้อแรกคือข้อ1 14ชิ้นมันก็สอดคล้องเลยก็ตอบได้เลยหรือเราแทนไปแล้วแบบวิธีครูข้อ1ยังไม่ใช่ก็ลองข้อ2ลองข้อ3ลองข้อ4ไปเรื่อยๆนะคะไม่เกิน4ครั้งหรอกแต่ถ้าแทนถูกก็ถูกไปเลยหรืออีกวิธีหนึ่งคือกำหนดสิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวแปรเขียนเป็นสมการแล้วก็แก้เราจะได้คำตอบเลยนะคะวิธีไหนก็ได้ ต่อมาข้อ14อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าวิทย์มีลูกโป่งมากกว่าแพรตัวละครมีวิทย์กับแพรนะคะ คือแพรมีเท่าไหร่วิทย์จะวิ่งนำหน้าไป7ลูกค่าเฉลี่ยพูดถึงค่าเฉลี่ยของทั้งสองคนนะคะลูกโป่งทั้งสองคนเนี่ย ไม่เกินคือน้อยกว่าเท่ากับ19แพรมีลูกโป่งได้มากที่สุดกี่ลูกวิธีแรกค่ะแบบที่ครูบอกไปตามสัญชาตญาณลองทดลองตามเงื่อนไขของโจทย์ยังไม่ต้องเขียนอะไร นะคะ ค่าเฉลี่ยคืออะไรค่าเฉลี่ยคือเช่นเราไปกินเนื้อย่าง นะกิน3คนจ่ายไปตาม300เฉลี่ยคือทุกคนต้องจ่ายเท่ากันก็หารด้วย3ค่ะลูกนะเอาราคาที่จ่ายไปทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วย3อันนี้ก็เช่นเดียวกันเอาจำนวนที่ทุกคนมีทั้ง2คนเนี้ยมารวมกันแล้วหารด้วย2แล้วมาดูว่ามันน้อยกว่าเท่ากับ19ไหมถ้ามันน้อยกว่าเท่ากับ19ก็จริง ดังนั้นนี่คือลูกโป่งที่แพรมีได้มากที่สุด เพราะคือสิ่งที่โจทย์ถาม ก็ลองนะคะลอง ถ้าแพร มี15ลูก นะคะตามเงื่อนไขวิทย์จะมีมากกว่าแพรอยู่7คือวิทย์จะวิ่งนำหน้าดังนั้นวิทย์ จะมี 15 บวก 7 ก็คือ 22 ลูก แล้วเขาบอกค่าเฉลี่ยของ 2 คน ค่าเฉลี่ยลูกโป่งของ 2 คน ค่าเฉลี่ย เอาแบบความหมายง่ายๆที่ครูเล่าไป จำนวนที่เราจ่ายไปทั้งหมด เรากินเนื้อย่าง คุณซื้อผัก คุณซื้อไข่ คุณซื้อหมู เอามารวมกัน เบ็ดเสร็จจ่ายไปเท่าไหร่ กิน 3 คนหารด้วย 3 อันนี้เหมือนกัน ลูกโป่งของทั้ง 2 คน ก็ 15 บวก 22 ใช่ไหมคะ หารมีอยู่ 2 คนหารด้วย 2 แล้วมาดูว่ามันน้อยกว่าเท่ากับ 19 ไหม ถ้ามันเป็นไปตามเงื่อนไขของอสมการนี้ก็เป็นจริง 15 บวก 22 เป็น 37 หารด้วย 2 น้อยกว่าเท่ากับ 19 จริงไหมนะคะ 2 อะไรได้ 37 ได้ 18.5 ค่ะ น้อยกว่าเท่ากับ 19 จริงไหมคะ จริงนะคะ สอดคล้องเลยจริงนะคะ แก้มาแล้วเนี่ย ตามอสมการ ดังนั้นตอบเลยค่ะ คือข้อ 1 แพรมีได้มากที่สุดคือ 15 ลูกนะ ทีนี้ถ้าเราจะมาเขียนเป็นนะคะ เป็นอสมการนะ จะเป็นยังไง อสมการคือไม่มีเครื่องหมายเท่ากับอะค่ะ เป็นแสดงการไม่เท่ากัน คือมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ มาดูค่ะ ค่าเฉลี่ย สูตรค่าเฉลี่ยคืออะไร x bar เท่ากับ sigma x คือผลรวมของข้อมูลหารด้วย n คือจำนวนข้อมูล เราสลับที่กันก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนเป็น sigma x ส่วน n เท่ากับ x bar ก็ได้ มันเท่ากันนะคะ ทีนี้กำหนดเหมือนเดิมค่ะ กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวแปร กำหนดแพรมีลูกโป่งนะคะ x ลูก ดังนั้นนะคะ วิทย์จะมีมากกว่าแพรอยู่ 7 ลูก ก็คือจะนำหน้าวิทย์มีลูกโป่ง x บวก 7 ลูก อ่ะ 2 คนนะ บวกกัน ซิกมา x ส่วน n เท่ากับ x bar นะคะ ซิกมาคือผลรวมของข้อมูล ผลรวมคือ x บวก x บวก 7 มีอยู่ 2 คนนะคะ แล้วตรงนี้เราจะใส่เท่ากับไหมมาดู เขาบอกว่าไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะนั้นเราก็เปลี่ยนเท่ากับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 19 โอเคเนาะ อันนี้เราอ้างอิงจากสูตรค่าเฉลี่ย แต่ในโจทย์เขาบอกว่าไม่เกินนะคะ เพราะนั้นเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทีนี้ทำไมครูสลับ x bar มาไว้ฝั่งขวามือเพราะอะไรนะคะเนี่ยได้ทั้งสองแบบ เพราะมันเชื่อมด้วยเท่ากับสลับที่กันได้นะคะ จะได้เขียนแบบเข้าใจง่ายคือค่าเฉลี่ยที่ออกมาแล้วนะคะ มันไม่เกินนะคะ มันไม่เกินก็คือมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ x bar ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ 19 ทีนี้ x บวก x เป็นเท่าไหร่คะ 2x บวก 7 2 หารอยู่ย้ายมาคูณเลยค่ะ เป็น 19 คูณ 2 เท่ากับ 38 2x บวก 7 2x บวกย้ายมาลบก็ได้เป็น 38 ลบ 7 ได้เท่าไหร่คะ 31 เท่ากับ 2x แก้แบบการแก้สมการนะคะ x 2 คูณอยู่กับ x ย้ายมาหารนะคะได้เท่าไหร่คะ x น้อยกว่าเท่ากับ 15 คูณ 2 เป็น 30 15.5 ซึ่ง x เรากำหนดเป็นอะไรคะ ลูกโป่งของแพรเนี่ย มันน้อยกว่า 15.5 เพราะนั้นก็ถามว่าแพรมีได้มากสุดกี่ลูก ค่าของแพรคือต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 15.5 คือเป็นไปได้มากที่สุดคือ 15.5 ทีนี้ลูกโป่งมันนับเป็นจำนวนเลย มันไม่มีเป็นจุดเป็นครึ่ง ดังนั้นแพรมีลูกโป่งได้มากสุดคือเป็นจำนวนเต็ม มีได้มากสุดคือ 15 ลูก 16 ก็ไม่ได้เพราะค่าที่หาได้คือเป็นได้แค่ 15.5 มากสุด ดังนั้นลูกโป่งที่แพรมีได้มากสุดคือ 15 ลูกนะคะ ก็ตอบข้อ 1 เหมือนกัน ได้ทั้ง 2 วิธีการนะคะ ต่อมามาดูข้อ 15 อันนี้เป็นการ ดูความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะ ว่ามีการ สัมพันธ์กันแบบไหน นักเรียนดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขข้างล่าง 5 มาเป็น 8 เนี่ยบวก 3 8 ไปเป็น 11 ก็บวก 3 11 ไปเป็น 14 ก็บวก 3 แสดงว่านะคะ ตัวเลขที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยรวมกับ 3 แล้วจะได้ตัวเลขถัดไป ดังนั้นตัวนี้บวก 3 แล้วเท่ากับ 53 ดังนั้น A คือ 50 ได้แล้วค่ะ A เขาถาม A บวก B ทีนี้นักเรียนมาดู B นะคะ B นักเรียนดู B คือตัวบนนะเขาเห็นลูกศร 2 ตัวล่างเชื่อมแล้วไปตัวบน นักเรียนสังเกต คูณกันแล้วได้ตัวบน 5 8 40 81 เป็น 88 11 14 เป็น 154 ดังนั้น A คูณ 53 ก็จะได้ B ดังนั้น A คูณ 53 เท่ากับ B A คืออะไรคะ 50 คูณ 53 เท่ากับ B เราก็เอา 50 คูณ 53 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 2,650 ซึ่งโจทย์ถาม A บวก B A คือ 2650 อ้าว ไม่ใช่ลูก B คือ 2650 เนาะ A คืออะไรคะ 50 ตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ 2,700 ตอบข้อ 2 นะคะ ทีนี้มาดูข้อนี้ค่ะ กำหนดให้เส้นตรง L นะคะ นี่คือเส้นตรง L นะคะ ผ่านจุด 1 2 ทำไมครูทราบนะคะ จุด x เป็น 1 y เป็น 2 คือตรงนี้นะคะ เส้นนี้ แล้วก็ลบ 1 3 x เป็นลบ 1 y เป็น 3 นี่ลบ 1 3 ตามภาพเลยบนพิกัดฉากคือแกน x แกน y เขาบอกว่าสมการเส้นใดนะคะ ใน 4 เส้นใน 4 ข้อนี้ เขียนลงในระนาบพิกัดฉาก x y เดียวกันนี้แล้วเนี่ย จะได้เส้นตรงที่ขนานกับ เส้นตรง L นี้นะคะเนี่ยเส้นตรง L นี้นะคะ ปึ๊บ ขนานกัน ทีนี้ครูขอพูดถึงค่ะ สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ย มีรูปสมการทั่วไปนะคะ ก็คือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะคะ ซึ่งนะคะครูจะพูดถึงความชัน เส้นตรง2เส้นนะคะจะขนานกันเนี่ยนะคะ ค่าขนานกันเนี่ยค่ะ ความชันจะเท่ากัน m1 เท่ากับ m2 คือ m ของเส้นที่1 กับความชันของเส้นที่2ของสมการเนี่ยจะเท่ากัน นะคะ แต่ถ้า ตั้งฉากกันนะคะ m1 คูณ m2 เนี่ยจะเท่ากับลบ1นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราหาความชันออกมาค่ะ ให้ได้จากเส้นนี้ แล้วก็มาไล่เทียบนะคะ ความชันของตัวเลือก นะคะ หาออกมาแล้วมาเทียบกัน ถ้าความชันเท่ากัน ก็ตอบข้อนั้น นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ สมการในรูปทั่วไปเนี่ยคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0 ความชันเท่ากับ นะคะครูแทน m เนาะคือความชันเท่ากับลบ a ส่วน b หรือเราจะเขียนในรูปมาตรฐาน นะคะที่เห็นความชันเลยคือ y เท่ากับ mx บวก c m คือความชัน ซึ่งความชันหาได้จากไหน จากนี่ค่ะครูเขียนไว้แล้ว y 2ลบ y 1เท่ากับ x 2ลบ x 1นะคะคู่อันดับที่ให้มา2คู่นะคะ นี่คู่แรก เนี่ยค่ะ ครูให้เป็น x 1 y 1ตัวนี้เป็น x 2 y 2นะคะกำหนดตัวไหนเป็นตัวก่อนก็ได้นะคะ ดังนั้นหาความชันของเส้นนี้ออกมาค่ะ ครูจะหา m ของ L คือเส้นนี้ m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1ก็จะได้เป็น y 2คือนี่ค่ะ3ลบ y 1คือ2ส่วน x 2คือลบ1 x 1คือ1นะคะ ได้เป็นลบ1ลบ1นะคะ ได้เป็นลบ1ลบกับ1 m ก็เท่ากับ1ส่วนอะไรคะ ลบ2ก็คือลบ1ส่วน2ได้แล้วค่ะ ความชันของเส้นนี้นะคะ คือลบ1ส่วน2นะคะ เนี่ยค่ะ ความชันเท่ากับลบ1ส่วน2ดังนั้นถ้าจะขนานกันความชันต้องเท่ากัน เราก็มาไล่ดูนะคะ ในสมการเส้นตรงแต่ละข้อว่าข้อไหนมีความชันเป็นลบ1ส่วน2ซึ่งสมการที่ให้มายังไม่อยู่ในรูป mx นะยังไม่อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ก็คืออยู่ในรูปทั่วไปอยู่ ax บวก by บวก c เท่ากับ0ถ้าอย่างนั้นความชันก็คือลบ a ส่วน b นะคะ หรือถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วความชันก็คือเนี่ยค่ะ คือ m เลยนะคะ ตัวที่คูณอยู่กับตัวแปร x เลยนะคะ ส่วน c เป็นค่าคงที่ ทีนี้ตัวที่อยู่กับ x ค่ะ จะเป็น a ค่ะนี่เป็น a เนาะ เป็น a เป็น b นะคะ เป็น c แต่ c ต้องย้ายมาฝั่งนี้ก่อนเนาะ โอเคไหมคะ แต่ข้อนี้ c ไม่เกี่ยว เราจะดูแค่ a กับ b เอามาหารกันแล้วต้องได้เท่าไหร่คะ ต้องได้ลบ1ส่วน2ค่ะ นะคะ m ของ L เนี่ยเท่ากับลบ1ส่วน2เราจะหาว่า สมการข้อใด m เท่ากับลบ1ส่วน2แต่สมการอยู่ในรูปทั่วไป เราก็สามารถหาความชันได้โดยนะคะ m เท่ากับ ลบ a ส่วน b นะคะ ข้อนี้ค่ะ c ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรไม่ต้องย้ายไป นะคะ m เท่ากับลบ a ตัวเลขไม่เขียนข้างหน้าแสดงว่าเป็น1นะคะ ลบ1ส่วน b คือ2เนี่ยค่ะเจอแล้วค่ะ นะคะความชันเท่ากันกับเส้นของโจทย์ให้มานะคะเมื่อความชันเท่ากันจะขนานกันตอบข้อ1นะคะนักเรียนลองดูข้อ2ดูก็ได้ทำไมข้อ2ผิดความชันต้องไม่ตรงกันค่ะ อันนี้คือ a อันนี้คือ b b ไม่เขียนเป็น1ค่ะคูณอยู่ก็ได้เป็นลบ2ส่วน1มันก็คือลบ2ซึ่งความชันของสิ่งที่เราหาได้คืออะไรคะลบ1ส่วน2ก็ไม่ใช่เนาะข้ออื่นลองแทนดูก็ได้ว่าไม่จริงนะคะตอบข้อที่1นะคะ